ก่อนจะไปรีวิวเนี่ยก็ต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนของ Marvel และใครที่เป็นแฟน LEGO และยิ่งเป็นแฟน Iron Man ด้วยเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละว่าวันนี้เนี่ยผมจะรีวิวตัวกล่องไหนนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในซีรีส์ของ LEGO Helmet นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว LEGO Helmet เนี่ยมันก็ทำออกมาหลายตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของ Star Wars เองก็ตามนะครับผมแต่ฝั่ง Marvel เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดยังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมได้นะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับก็คือ1ตัว Iron Man นะครับ2คือตัว Venom 3คือ Carnage นะครับส่วนอีกอันนึงที่ไม่ได้นับเป็น Helmet นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับอันนั้นเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัว Infinity Gauntlet นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมตัวกล่องเนี่ยด้านหน้านะฮะก็จะเป็นตัว Product Shot นะครับบนพื้นหลังสีดำซึ่งเป็น signature ของตัวซีรีส์นี้เลยนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีรหัส 76165 นะครับผมส่วนแถบด้านล่างนะครับก็จะเป็นกราฟิกรูปเลโก้สีเลือดหมูนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมี artwork เล็กๆอยู่ทั้งหมด3รูปด้านล่างนะครับรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวชุดเกราะ Iron Man Mark 3 นะครับแบบครึ่งตัวรูปถัดมานะครับก็จะเป็นบอกความสูงของตัวเจ้า LEGO Helmet ตัวนี้นะครับและรูปสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูป close up ของตัวหน้ากากของตัวชุดเกราะนั่นเองนะครับผม ความพิเศษของกล่องนี้อีกอย่างนึงนะครับก็คือตรงคู่มือครับผมคู่มือเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้ Iron Man นะครับแล้วก็มีรูปหน้ากากแบบครึ่งหน้านะฮะแต่พอเปิดมาเนี่ยสองหน้าแรกเนี่ยมันจะเป็น artwork ครับผมซึ่ง artwork 2หน้านี้นะครับก็จะมีการพูดถึงชุดเกราะ Iron Man ต่างๆนะครับแล้วก็มีการพูดถึงการออกแบบการดีไซน์ของตัวกล่องนี้ด้วยนะครับ LEGO Helmet Iron Man กล่องนี้นะครับผมได้ต้นแบบมาจากชุดเกราะของ Iron Man Mark ที่ 3 ที่ปรากฏใน Iron Man ภาค 1 นะครับผมหลักๆนะครับสำหรับเซตนี้นะก็จะเป็นตัวของหัว Helmet นะครับผมแล้วก็เป็นตัวฐานนะครับสำหรับตัว LEGO Helmet Iron Man ตัวนี้นะครับผมก็หลักๆเนี่ยจะใช้ brick ที่เป็นสีแดงแล้วก็สีทองนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแค่เฉดเดียวนะครับผมไม่ได้มีการเล่นสีอะไร ส่วนสีทองเนี่ยก็จะเป็นสีทองที่แบบเป็นทองจริงๆเลยนะฮะมันจะไม่ได้เป็นสีเหลืองๆนะซึ่งโดยรวมเนี่ยมันดูสวยแล้วก็ให้อารมณ์เหมือนตัวหมวกของ Iron Man จริงๆเลยนะครับผมตรงส่วนตาเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นชิ้นโค้งแบบเรียบนะครับผมด้านข้างจะมีรายละเอียดหลักๆเนี่ย1จุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวล็อกของหมวก Iron Man นะฮะซึ่งเหมือนในหนังเลยชิ้นนี้เนี่ยมันจะแบบปริ้นมาเลยนะครับจะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมส่วนที่เป็นหน้ากากสีทองด้านหน้านะครับก็จะเป็นชิ้นเรียบแทบทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่เป็นส่วนโค้งของหมวกนะครับก็จะใช้ชิ้นที่เป็นจอยเพื่อที่จะได้ให้มันโค้งเข้ารูปได้นะครับผมและส่วนฐานนะครับก็จะมี plate ที่เขียนว่า Avengers Iron Man ด้วยนะครับส่วนความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะครับผมโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับแต่ถ้ามองตรงๆเนี่ยอาจจะดูเหลี่ยมไปนิดนึงนะครับผมส่วนตัวนะครับคิดว่าถ้าเขาเพิ่มสติกเกอร์น็อตบนจุดต่างๆของหน้ากากนะครับน่าจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูสวยแล้วก็มีมิติมากขึ้นอีกพอสมควรเลยล่ะครับ
คือซีรีส์นี้เนี่ยครับเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเน้นการเก็บสะสมสำหรับนักสะสมเป็นสไตล์แบบว่าเน้นต่อแล้วก็ตั้งโชว์อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้สวยงามแล้วก็ถูกใจสำหรับแฟนที่เป็นแฟน Marvel แฟน Iron Man จริงๆนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe สำหรับช่องนี้ด้วยนะครับผมใครมีอะไรอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย